วันนี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบแดงเร็วนะคะ สามารถเก็บทำแล้วก็เก็บไว้ใช้ได้เองนะคะ การขั้นตอนการทำ
โอเค
อันดับแรกก็คือไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่จะขนาดเบอร์อะไรก็ได้นะคะจำนวน3ฟอง อันดับที่2ก็คือผงชูรส ผงชูรสยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ถูกๆไม่ต้องแพงเสมอไปนะ ถูกๆใช้ได้หมดเลยอันดับที่3ก็คือน้ำปลา น้ำปลาไม่จำเป็นจะต้องเป็นน้ำปลาแท้หรือหัวน้ำปลา น้ำปลาอะไรก็ได้นะคะ ราคาถูกๆใช้ได้หมดเลย อันดับต่อไป อันนี้ก็เป็นนางเอกของเรื่องเลยนะคะกะปิใส่แล้วทำให้ แดงเร็วนะคะ
มาดูขั้นตอนการทำกันค่ะ
ไป3ใบ 1 2 3เสร็จแล้วเราก็ตีไข่ให้ไข่แดงกับไข่ขาวเข้ากัน ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ผงชูรสไป3ช้อนแกง3ช้อนโต๊ะนั่นเองนะคะ1 2 3ตามด้วยน้ำปลา อีก3ช้อน คนส่วนผสมทั้ง3อย่างให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ ผงชูรสละลาย สุดท้ายก็จะเป็นกะปินะคะ ทีนี้กะปิในที่นี้เป็นกะปิละเอียด ซึ่ง มันจะละลายยาก ก็ขอให้แนะนำให้ เอากะปินี้นะคะ ไปละลายน้ำเปล่าก่อนนะคะ ไปละลายน้ำเปล่าค่ะ ขอแนะนำให้ละลายกับน้ำเปล่าให้ เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะเลย แต่ถ้าใครมีเครื่องปั่นนะคะ แนะนำให้ไปใส่ในเครื่องปั่นเลยก็ได้นะคะ ก็จะได้เป็นเนื้อเดียวกันเร็วขึ้นนะคะ เมื่อเราคนส่วนผสมทั้ง4อย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมนี้นะคะ มาใส่ในขวดเห็นไหมคะว่าปากขวดเราจะเว้นไว้ประมาณ3นิ้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เอาส่วนผสมนี้นะคะ หัวเชื้อหรืออาหารนี้นะคะ ใส่ไป1ช้อนโต๊ะนะคะ
เมื่อใส่อาหารหรือส่วนผสมทั้งหมดลงไปในขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการปิดฝาให้สนิท แล้วทำการพลิกขวดหรือเขย่าขวด แล้วนำไปตั้งตากแดดไว้กลางแสงแดดอ่อนๆ แล้วหมั่นมาพลิกหรือเขย่าขวดทุกๆวัน โดยเฉพาะในช่วง 3-5 วันแรก ให้ทำการเขย่าหรือพลิกกลับขวดทั้งเช้าและเย็น เพื่อให้การเดินเชื้อภายในขวดมีโอกาสเกิดเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้นประมาณ 30% โดยเฉพาะเรื่องการทำนาข้าวทำให้เมล็ดข้าวโตกว่าปกติ 2 เท่า ลดการใช้ปุ๋ยลงประมาณ 50% เพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำให้รากของพืชหรือรากของข้าวสามารถดูดซึมสารอาหารได้ดีทำให้ดินร่วนซุย สุดท้ายทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นในครัวเรือนได้ถึง 50% ค่ะ